คุณป๊อปคะตอนนี้เรามาอยู่หน้าเรือลำนี้แต่ถ้าเรือลำนี้หน่อยพี่หน่อยต้องเรียกว่าเรืออะไร
ครับผม ลำนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเรือพระที่นั่งแต่เป็นเรือประกอบร่วมในกลุ่มหมู่เรือพระราชพิธีครับลำนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาจากเอ่อเข้ามาภายในอาคารพิพิธภัณฑ์เรือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีลำที่นี่ก็จะเห็นลำนี้เป็นลำแรกนะครับพี่หน่อยลองหันกลับไปมองดูนะครับว่าโขนหัวเรือแกะเป็นรูปอะไรเอ่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ เห็นเป็นลำแรก ยักษ์ค่ะ
ยักษ์อ่ายักษ์คนไทยเราเรียกอสูรนะครับลำนี้จะมีชื่อว่าเรืออสูรวายุภักษ์จะมีเรือคู่ชักของเขาก็คือเรืออสูรปักษีนะครับทั้งสองลำเนี่ยโขนหัวเรือจะแกะสลักเป็นรูปอสูร
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเป็นอสูร พักเป็นอสูร
ค่ะ
คือหน้าตาเป็นอสูรแต่มีกายตั้งแต่ตอนล่างลงไปเป็นนกนะครับเฉพาะลำนี้อสูรวายุภักษ์เนี่ยนะครับคือแปลว่าอสูรผู้กินวายุหรือกินลมเป็นอาหารคู่ชักของเขาซึ่งอยู่ที่
ค่ะ อืม
ท่าวาสุกีนะครับจะชื่อว่าอสูรปักษีคือเป็นเรือที่ตัวเป็นยักษ์เป็นอสูรแต่ว่ากายเป็นนกแต่ทั้งสองทั้งสองลำทั้งสองตนทั้งอสูรวายุภักษ์อสูรปักษีเฉพาะหัวเรือก่อนเนี่ยก็เป็นอสูรที่มีกายเป็นนกนั่นแหละนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
คือบิดาเป็นอสูรไปได้กับมารดาที่เป็นนกก็เลยเป็นสัตว์ครึ่งล่างกันทีนี้อสูรวายุภักษ์ลำนี้เนี่ยถ้าในเรื่องรามเกียรติ์ปรากฏว่านะครับเป็นอสูรที่มีพละกำลังมหาศาล
ค่ะ
ในรามเกียรติ์จะมีตอนหนึ่งที่เรียกว่าตอนวายุภักษ์ในตอนนั้นเนี่ยอสูรวายุภักษ์เป็นยักษ์ที่บินได้เพราะกลายเป็นนกก็บินโฉบเอาพระลักษณ์กับพระรามไปร้อนถึงตอนหลังนะครับหนุมานกับถ้าจำไม่ผิดคือสุขีหนุมานกับน่าจะสุขีนะครับก็ต้องกลับไปช่วยพระลักษณ์กับพระรามกลับมานะครับข้อแตกต่างทั้งสองลำดูง่ายๆคือถ้าเป็นลำนี้อสูรวายุภักษ์นะครับกายของเขาจะเป็นสีครามเข้มสีน้ำเงินเข้ม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อสีม่วงเหลือบครามเห็นไหมฮะจะมีเหลือบครามอยู่แต่ถ้าเป็นอสูรปักษีที่อยู่ที่ท่าวาสุกีเนี่ย
ค่ะเห็นค่ะ ค่ะ
กายจะเป็นสีเขียวใส่เสื้อสี สีครามแล้วด้านหลังเป็นสีเขียวนะครับทั้งสองลำทำหน้าที่เป็นเรือประกอบร่วมนะครับในแถวกระบวนเรือด้านข้างซ้ายขวาเพื่อนะครับถวายอารักขาเพื่อเป็นเรือ
ค่ะ
ตามของบรรดาผู้ที่ตามเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระมหากษัตริย์ในการพระราชพิธีต่างๆนะครับ
มีคำถาม
มีคำถามคือ
ถามได้ไหม
ทำได้ถ้าตอบได้นะ
ตอบได้สิพี่หน่อยเห็นท้องเรือไม่เหมือนกัน
ท้องเรือไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นท้องเรือสีดำแล้วก็ส่วนพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นสี
อ่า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 เฉพาะอนันตนาคราชที่เมื่อกี้เราไปดูเนี่ยทาท้องเรือสีเขียวเพราะว่าเหลือบกายอนันตนาคราชเดี๋ยวจะเป็นเหลือบกายดังเกล็ดมรกตมรกตสี
เขียว ค่ะ อ๋อเขียว
เขียวอ่ะก็พยายามที่จะทำนะครับให้ลักษณะใกล้เคียงกันเพราะว่าอนันตนาคราชโหนหัวเรือเป็นอนันตนาคราชแล้วตัวลำเรือก็เปรียบเสมือนตัวของอนันตนาคราชที่ทอดยาวไปที่เป็นอาสนะของพระนารายณ์
แล้วสีดำ
เฉพาะอสูรอสูรวายุภักษ์เนี่ย นอกจากกายสีครามเข้มแต่ทีนี้ถ้าจะทาสีครามเข้มทั้งทั้งลำเนี่ยอาจจะดูโพลนไปก็เลยเอาครามเข้มเข้มจนดำแล้วสีดำเนี่ยเวลาที่เราเขียนลายเรือที่เห็นเป็นลายสีทองต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นลายรดน้ำปิดทองคำเปลวก็จะทำให้สีทองคำเปลวเด่นขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปเห็นลำอื่นซึ่งทาท้องสีแดงด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ไม่เหมือนกัน
ใช่ในลำอื่นๆท้องด้านนอกจะมีตั้งแต่สีดำ
ค่ะ
สีเขียว
ค่ะ
สีชมพูสีแดงแต่ทุกๆลำด้านในจะทาสีแดง
อืม
ทำไมต้องทาสีแดงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไว้ไปดูลำอื่น
เล่า ลำเด่น
ลำเด่นๆว่าทำไมจะต้องทาสีแดงแต่ว่าความน่าสนใจก็คืออสูรวายุภักษ์ลำนี้ถ้ามาในพิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีคลองบางกอกน้อยนี่คือเรือที่น่าจะมีอายุเก่าที่สุดของหมู่เรือทั้งหมด
ๆอืม
และรวมถึง
อ๋อ ก็เลยมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์
รวมถึงอาจจะเป็นเรือที่มีอายุเก่าที่สุดในหมู่เรือห้าสิบสองลำที่เหลืออยู่เพราะว่าเรือลำอื่นนะครับเช่นอนันตนาคราชถ้าจำไม่ผิดต่อสมัยรัชกาลที่สี่
ค่ะ
อเนกชาติผู้ชงสุพรรณหงส์อย่างสุพรรณหงส์เนี่ยลำเดิมสมัยรัชกาลที่หนึ่งชื่อศรีสุพรรณหงส์แต่ว่าทรุดโทรมไปมาต่อสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วเสร็จสมัยรัชกาลที่หกแต่อสูรวายุภักษ์นะครับเป็นเรือที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันแต่มีการซ่อมแซมใหม่